ความสุขที่เห็นยังว่างเปล่า มีเท่าไรก็ยังไม่พอใจเคยไขว่คว้าหลายสิ่งแต่ยิ่งได้ยิ่งไม่เต็มใจ จนวันที่ใจพบความจริง จึงรู้ว่าสุข ไม่แท้ เมื่อรู้ทุกข์ใจเริ่มเข้าใจ พอรู้เหตุใจเบาลงไป มีเป้าหมาย ใจไม่หวั่นไหว มีเพียงนี้ ที่สุขแท้จริง เคยเดินหลงทางไกลนักตามหาทางพ้นทุกข์ผิดใจเคยเฝ้าหวังสิ่งไกลยิ่งตามยิ่งไกลความจริงจนยอมมองทุกข์ตรงหน้า จึงเห็นทางแท้จริง เมื่อรู้ทุกข์ใจเริ่มเข้าใจ พอรู้เหตุใจเบาลงไป มีเป้าหมาย ใจไม่หวั่นไหว มีเพียงนี้ ที่สุขแท้จริง สุดท้ายของทางใจ ไม่ใช่สิ่งให้ตามหา เมื่อเห็นทุกข์ตามความจริง ก็พบความสงบนี้
ลูกขอตั้งจิต ตั้งจิต อุทิศผล แด่ทุกท่านจง เป็น สุข ไร้โลคา ดวงตาเห็นธรรม สว่างรำพระธรรมนำพา เจริญรอยพระศาสดา จิตหลุดพ้นถึงนิพพานเถิด
ดินหนอ ดินหนอ ดินหนอค่ะก็ขอกราบโมทนาบุญกับคณะศรัทธาญาติโยมทุกๆท่านที่ยังมีลมหายใจอยู่นะคะ ค่ะก็ต้องบอกว่า พบกันคือวาสนา จากกันเพราะโชคชะตา หากศรัทธาเรายังเสมอกัน บุญจะชักนำให้เราพบกันอีก เพราะเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่า อนาคตจะเกิดอะไรขึ้น หลายคนตั้งใจที่จะมาแต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วมันมาไม่ได้จริงๆอย่างเช่นเคสคอร์สเนี้ย มีครอบครัวคู่หนึ่ง เขาตั้งใจมากคือภรรยาปฏิบัติแล้วได้สภาวะดีสามีก็เริ่ม คอยตามว่าภรรยาเปลี่ยนไปก็เลยตั้งใจว่าจะมาเข้าแต่ปรากฏว่า เมื่อวานนี้วันศุกร์ เวลา 7 นาฬิกา ตอนเช้า สามีน่ะ ขับรถเทศบาล มอเตอร์ไซค์ไม่รู้วิ่งมาจากไหน ชนเรียบร้อย ภรรยาร้องไห้เสียใจมากเลยบอกว่าเนี่ยอุตส่าห์สมัคร มาแล้วนะ แต่กลับไม่ได้มา แม่ก็เลยให้กำลังใจไป แต่อย่างไรเสีย ถึงจะเสียทรัพย์ก็ดีกว่าเสีย อวัยวะ และ ถึงจะต้องเสียอวัยวะก็ดีกว่าเสียชีวิตไหม ให้ภูมิใจว่า ความดีชนะ และในโลกของความเป็นจริง เนื่องจากว่า เราไม่สามารถคาดเดาได้ว่า กรรมเก่าในอดีตมันจะโผล่มาเซอร์ไพรส์เราเวลาไหน เพราะนั้น มันมีชาดก มันมีหัวข้อท่อนหนึ่งที่แม่ฟังแล้วแบบโหใช่เลยอ่ะ อันนี้แหละมันต้องไปกระตุ้นโยม ที่ยังไม่ตื่น และก็ยังประมาท คือมันมีช่วง จังหวะ คือเรื่องนี้พระพุทธเจ้าเราเนี่ยเป็นพระพรหม แล้วก็ร้อนจาก เจ้าหญิงที่เป็นพระธิดาของกษัตริย์ เนื่องจากว่ากษัตริย์เนี่ย เดิมเนี่ยคือเกิดในยุคที่มีพระพุทธศาสนา แล้ว เดิมก็ จะให้พระธิดาเนี่ย ทุกวัน โกนนะทุกวันโกนเนี่ยพระธิดาก็จะไปเข้าเฝ้าเสด็จพ่อแล้วเสด็จพ่อก็จะมอบให้100,000 มหาปณะ แล้วว่านางเนี่ยก็จะเอาไป ทำทาน แต่ มีอยู่วันหนึ่ง เป็นวันพระ พระราชาก็ปรึกษาพวกบรรดาอมาตย์ทั้งหลายว่าปกติจะต้องไปฟังธรรม นอกจากถวายทานแล้วก็ไปฟังธรรม แต่วันนั้นเนี่ย ปรึกษาพวกอมาตย์ทั้งหลายว่าวันนี้เป็นวันดี เราจะไปฟัง ธรรม ที่ไหนดี ทีนี้มันมีอมาตย์ที่ นับถืออีกลัทธิหนึ่ง คือมันก็มีหลายลัทธิอ่ะแต่อมาตย์นั้นน่ะก็พูดถึงว่าอาจารย์เขาเนี่ย เก่งเป็นที่ยอมรับ ของคนหมู่ใหญ่ ก็เลย อ่ะกษัตริย์เนี่ยก็ใจอ่อนลองไปฟังดูซิ บังเอิญ อาจารย์ท่านเนี้ยเป็นมิจฉาทิฏฐิ ที่ว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิก็เพราะว่า เขาไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม และเขาเนี่ยก็ระลึกชาติได้ แล้วใน ชาติที่เขา ทำดี แต่ก็ไม่เห็นผลของความดี เขา บางชาติที่เขาทำเลว เขาก็ไม่เห็นผลของความเลว แล้วหลายคนที่เป็นลูกศิษย์น่ะ ฟังแล้วก็เอออตาม พระราชาก็เลยเชื่อ ว่าความดีไม่มีอยู่จริง ความชั่วไม่มีอยู่จริง การให้ทานนั้นไม่มีผลจริง เมื่อฟังเสร็จเข้าใจแล้ว ก็เลย ลากลับ โดย ไม่ ยกมือไหว้ อาจารย์ท่านนั้นแหละเพราะไม่รู้จะเคารพทำไม สองตัวเองก็ไม่ให้ทานหรอกเดิมมาเตรียมข้าวของเครื่องสักการะไปให้นะก็เลยไม่ต้อง และตั้งแต่นั้นกลับมาก็ไม่สนใจสวดมนต์ไหว้พระรักษาศีลห้าและไม่สนใจและก็หยุด ปิดโรงทานทั้งสี่ทิศเลย พระธิดา รู้ข่าว ก็มาเข้าเฝ้า พระนางก็ให้เหตุผล ต่างๆนานาแต่พระราชาก็ไม่เชื่อ จนพระนางเนี่ยตั้งจิตอธิษฐาน หาก ผลกรรมผลบุญนั้นมีจริง ชาตินี้ชาติหน้ามีจริง ขอให้เกิดปาฏิหาริย์ แต่ชาตินั้นน่ะพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้ลงมาเกิดเพราะเสวยชาติอยู่ที่พรหมโลกก็ร้อนอาบสิลูกเพราะผู้ มี บุญ เกี่ยวเนื่องเดือดร้อน ท่านเป็นพระพรหมท่านก็ร้อนอาจต้องเหาะลงมาแล้วแสดงปาฏิหาริย์ให้กษัตริย์นั้นได้เห็นพร้อมทั้งกล่าว ตำหนิและให้เหตุผลว่า คนบางคนที่ทำบาปกรรมแต่ยังไม่เห็นผลเพราะผลของกุศลที่เขาทำไว้ในชาติจุดจุดจุด ยังส่งผลเขาอยู่ เขาจึงยังเสวยสุขไปอีก กี่ชาติ ซึ่งบุญบางอย่างทำแล้วมันเกื้อหนุนเข้าไปหลายชาติเลยอะลูก อย่างเช่น คนที่กตัญญูกับพ่อแม่เนี่ย ก็บุญเนี้ยเกื้อหนุนติดตามเข้าไปเนี่ย หลายชาติ แต่เช่นเดียวกับคนที่ทำไม่ดีกับพ่อแม่ ก็ส่งผล เสวยวิบาก หลายชาติเหมือนกัน เช่นเดียวกันกับ พระพุทธองค์กล่าวว่าคนที่ทำดี บางครั้งความดีที่ทำนั้นยังไม่มากพอ กับแรงกรรมที่ทำไว้ในอดีตยังตามส่งผลและให้ผลอยู่ แต่พอมาในเรื่องของปัจจุบันชาตินี้พระองค์ตรัสรู้แล้วพระองค์ก็กล่าวอีกว่า ผลของ อดีตน่ะ มันน้อยมาก ทั้งบุญและกรรม ถ้าเทียบกับจิตปัจจุบันสำคัญที่สุด ฉะนั้นเราสามารถเลือกได้ ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ อย่างเสวยสุข หรือเสวยทุกข์ อยู่ที่เราเป็นคนเลือกเอง ถ้าเราคิดบวก บุญเก่าที่เคยทำแล้วจะเจริญเติบโตไว และ ให้ผลไว เช่นเดียวกันกับถ้าเราคิดไม่ดี จิตคิดแต่เรื่อง ไม่ดี ก็ส่งผลให้บุญที่ทำนั้น อ่อนกำลัง แต่จะไปกระตุ้นเอาบาปกรรมเก่าที่ทำไว้แล้วนั้นมีกำลังสูงขึ้น และ บวกกับจิตปัจจุบันที่สั่งสมแต่บาปอกุศลน่ะ เมื่อมาบรรจบพบกันชีวิตเขาจะเป็นไปตาม กรรมลิขิต ฉะนั้น อยู่ที่เราเลือกได้ อย่าง แล้วพระองค์ก็ยังกล่าวอีกว่า จิตที่เป็น กุศล ส่งผลให้เกิดบาปอกุศลได้ คือ เวลาที่เราสติอ่อนนิวรณ์ครอบงำ เห็นอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจ ได้ยินอะไรมันก็หงุดหงิด จิตคิดแต่เรื่องไม่ดี แม้นบุญส่งผลก็มองไม่เห็นว่านั่นคือบุญ ทำให้ หลายครั้ง ที่เรา พลาดไปแล้ว แล้ว คิดได้ภายหลัง ลูกเคย เจอเคสนี้ไหม หมายถึงว่า มันพลาดไปแล้วว่ามันเผลอหลุดไปแล้วอ่ะ มันหลุดไปทางวาจาบ้างการกระทำบ้าง แล้วคิดได้ที่หลัง แต่พระโสดาบันน่ะ ยังพลาดไปแต่จะไม่เกิน7 ราตรีนะลูก พระโสดาบันน่ะจะคิดผิดพลาดไปบ้างเนี่ยก็ไม่เกิน7 ราตรีนะก็จะรู้ตัว ได้ไว นั่นเป็นเพราะว่า ญาณปัญญา ของพระโสดาบัน ไม่ได้มืดบอด ตลอดเวลา ต่างกับปุถุชน เพราะปุถุชนนั้น ข้ามวันข้ามเดือนข้ามปี ก็ยังไม่รู้ตัวว่า ผิดตอนไหน แม้นเวลาผิดเวลาหลงใครเตือนก็ไม่ได้ยิ่งโกรธยิ่งโมโห หาว่าเขาไม่เข้าใจเรา เคยเป็นไหม พ่อแม่แต่ก่อนนี้เป็นประจำ โกรธก็ไม่รู้ว่าโกรธ <laughs> งี่เง่าก็ไม่รู้ว่างี่เง่า มันไม่รู้จริงๆนะ ทุกวันนี้ก็ยังมีเผลอหลุดนะ แต่มันจะรู้ไวขึ้นบางทีแค่คิดรู้แล้ว แต่พูดไปเนี่ยรับวิบากทันทีนะเธอ แต่บางทีเนี่ยหลุดไปแล้วนะ ก็เฮ้ยหลุดอีกแล้ว เพราะนั้น มันไม่ผิดถ้าเรารู้ตัวไว เหตุที่ว่า เราไม่ผิดเพราะรู้ตัวไวตรงที่เจตนาไม่มี แต่อารมณ์ชั่ววูบ แรงกรรมบีบคั้นให้เรา มัน หลุด ได้ แต่นั่นก็มาจากเศษกรรมที่เราเคยเป็นนึกตำหนิคนอื่นไงลูก เขาเรียกว่า เศษกรรม มันก็มีผลกับชีวิตทำให้เราผิดพลาดได้ เช่นกัน ดังนั้นสมเด็จพ่อถึงบอกว่า พยายามสำรวมใจเรา เผลอไม่เป็นไรรีบขอเข้ามาให้ไว มันจะได้ตัดวงจร ปฏิจจสมุปบาทสายเกิดได้หมายความว่าถ้าเรารู้ตัวไวว่าจิตมันเผลอไปตำหนิใครรีบขอขมากรรมประโยชน์คือ 1. ลดทิฏฐิมานะ อัตตาตัวตนได้ 2. ทำให้จิต เข้าสู่กระแส คือเข้านิโรธได้ เพราะเจ้าตัวจะเข้าไปเห็นจิตที่เป็นอนัตตาไวมาก ยิ่งเราลดทิฏฐิมานะเราได้ไวเท่าไหร่เราจะเห็นจิตเป็นอนัตตาถี่ขึ้น เราจะ การปฏิบัติก้าวหน้าไวตรงที่รู้ตัวไว มันตัด การปรุงแต่งอกุศลได้ไวกลายเป็นมหากุศล มันจะไปกระตุ้นเอาบุญเก่าที่เคยทำ เจริญเติบโตงอกงาม ไวขึ้น นั้นเช่นเดียวกับการที่ลูก มีศรัทธาแล้วมีวิริยะในการแบกสังขารมาเนี่ย ก็ถือว่า เก่งแล้วนะในระดับต้น แต่ ลงทะเบียนเรียนแล้วใช่ไหมลูกมันจะต้องโดนข้อสอบนั้นการที่เราปฏิบัติอยู่ที่บ้านเนี่ยถามว่าก็ได้บุญนะแต่ มันไม่ได้เท่ากันเพราะมันไม่เจอข้อสอบไงลูก การปฏิบัติร่วมกันเป็นหมู่คณะเนี่ยข้อสอบเยอะ เพราะผัสสะมันเยอะ แต่ สมเด็จพ่อบอกว่า ถ้าเราไม่สอบแล้วเราจะรู้เหรอว่าสอบได้หรือสอบตก ถ้าเราอ่านหนังสือแล้วก็หลบตลอดไม่ยอมสอบสักทีมันก็ไม่ได้พาสชั้นนะลูก นั้น สิ่งที่ ลูก จะเห็นผล ไว เห็นผลไว ก็ตรงที่ รู้เท่าทันใจไวขึ้น ตัดอดีตให้ไวตัดอนาคตให้ไว เพื่ออยู่กับปัจจุบันให้ถี่ พอยิ่งลูกอยู่กับปัจจุบันได้ถี่ซิกเซนส์สัมผัส ในการ ตัดสินใจอะไรมันจะผิดพลาดน้อยลง ประโยชน์ของการที่เรามาฝึกร่วมกันกับหมู่คณะ ทำให้เกิดมหากุศลที่ยิ่งใหญ่และไวขึ้นตรงที่เห็นหนอรีบกลับมายินหนอรีบกลับมากรณีที่เราเผลอเพลิน ใครนินทาใครเราตั้งสติให้ดีลูกว่า เรามาทำอะไร เราห้ามเขาไม่ได้แต่เราห้าม ปากเราได้ถือว่า เราชนะ คือชนะใจตัวเองสมเด็จพ่อบอกว่าชนะคนอื่นสัก100 ครั้งก็ยังไม่เท่าชนะใจเรา ให้ระงับ ดับอกุศลขณะที่เห็นเพราะนั้นขณะที่เราเห็นอกุศลก็กลายเป็นมหากุศลได้เพราะเรามีปัญญาไงเราถึงได้อ่านจิตออกว่าตอนนี้อกุศลเกิด นั้นเวลาที่ลูกอ่านอกุศลเกิดได้มันเป็นมหากุศลนะลูก เป็นมหากุศลเพราะอะไรก็ตอนนั้นปัญญาเกิดไงถึงได้รู้ว่าอกุศลเกิด นั้นต่อไปเวลาอกุศลเกิดไม่ต้องเสียใจไม่ต้องขุ่นมัวและอย่ากลัวว่าจะเกิดกรรม ก็ปัญญาเกิดแล้วอ่านจิตออกบอกจิตได้แค่รู้เราระงับ ดับที่ใจเราคือขอขมากรรมเพราะบางทีจิตเรานั่นแหละอาจจะสัมผัสกรรมเพื่อนแต่เราเลือกที่จะ ไม่พูดไงคือเราอะไม่แพ้กรรมเพื่อนมันสัมผัสกรรมเพื่อนแต่เราไม่แพ้กรรมเพื่อนเราแผ่เมตตาให้เขาว่า ถึงไม่เป็นเราพูดแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ได้รับกรรมนะเขาก็จะต้องเจอต้องโดนแน่แต่อาจจะเป็นร่างคนอื่นที่สติอ่อน นั้น หากเราฝึกที่จะควบคุม ใจเราไม่แพ้กรรมเพื่อนได้ไวเท่าไหร่ถี่เท่าไหร่ เวลาวิบากเราเกิด มันมักจะไปพาดกับคนที่มีสติมีปัญญาและมีเมตตาให้อภัยเรา และแผ่เมตตาสงเคราะห์เราเหมือนที่เราแผ่เมตตาให้เพื่อน ฉันใดปลูกต้นอะไรก็ได้ดอกชนิดนั้นนะลูกนะ
ปิดตานอกเปิดตาใน เอาใจมารู้อยู่ที่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก คือผู้รู้ผู้ตื่น ตื่นจากนิวรณ์แล้ว ย่อมสำรวมใจ อยู่ที่ฐานกายได้ดี แม้จิตจะแวบไปก็รู้ทัน เมื่อจิตแวบไปก็กำหนดว่าคิดหนอ คิดหนอ คิดหนอสัก3 ครั้ง แล้วก็กลับมา อยู่ที่ลมหายใจเข้าออก เขาเรียกว่าสติตื่นแล้ว แม้จิตจะส่งออกไปคิดอะไรก็รู้ทัน เมื่อรู้ทันเราก็ดึงกลับ ชื่อว่า ยังเป็นผู้ รู้ตื่นอยู่
ยินหนอ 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 ค่ะเราก็นั่งกันมาพอสมควรกับเวลานะคะลำดับต่อไปเราจะได้แผ่เมตตาบุญกุศลที่เราได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบร่วมกันนะลูกนะ
ขอกุศลผลบุญที่ได้ทำในวันนี้ จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหน สำเร็จแก่ญาติมิตรสนิทชน ที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมา สรรพสัตว์ทุกทั่วหน้าเทพารักษ์ จงประจักษ์ในกุศลผลนี้นา พ้นจากทุกข์ประสบสุขทุกเวลา สมดังข้าอุทิศให้ด้วยใจเทอญ ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วในวันนี้ จงเป็นภารวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้เกิดสติปัญญาญาณ ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ พบสันติสุข คือพระนิพพาน ในอนาคตกาลอันใกล้นี้เถิด คำขอขมา หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกิน พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกายวาจาใจก็ดี ขอให้ได้โปรด อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบาน ที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างมีอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตน ในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบุญบารมี ในอดีตกาลที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน จงส่งผลให้ข้าพเจ้า และครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วย อายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภ ยศ สุข สรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่าง ทั้งทางโลก และทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ ตราบเข้าสู่พระนิพพาน หากมีผู้ใด เคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้า ยินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความพยาบาท ความอาฆาต และคำสาปแช่งในทุกชาติภพ ขอให้ข้าพเจ้า พ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นนรกภูมิ พบแสงสว่าง ทั้งทางโลก ทางธรรม ด้วยเถิด